แท็กซี่พรีเมียมอะขับขี่ปลอดภัยชัวร์
เขาปักหมุดตรงเนี้ยครับ เราเหรอเราชอบรถเหรอเราชอบเป็นแนวไหน
JDM
เราชอบ JDM
ก็ R35 Supra R34 อะไรอย่างเงี้ย
กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่า รักทุกท่านด้วยนะครับที่ต้อนรับเข้าสู่ช่องมีตู้สู่ตู้กับมานะครับผมสำหรับวันนี้ทุกคนเราก็ห่างหายไปนานนะครับจากคลิปแท็กซี่ส่งสาวนะฮะซึ่งถ้าให้มาทำแบบว่ารับคนไม่รู้จักช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะยากนะครับเพราะว่าผมเพิ่งโดนสั่งลบคลิปไปนะครับคลิป4ล้านวิวนะครับติดหน้าคนอื่น น่าสงสารนะครับวันนี้ก็เลยแบบว่าเตรียมกับน้องชายนะครับอ่ะเข้ามาหน่อยเร็วมาสวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บ วันนี้เราก็มาอยู่พงพลมณีน่วมนะฮะ
ครับผม
บอกเลยนะครับว่าช่วงนี้เราก็มีฝึกงานใช่ไหม
ใช่
อย่างที่รู้กันนะทุกคนเด็กฝึกงานของผมก็คือพี่ไปนะครับไปด้วยอีกวันนะฮะกับพี่เอิร์ธ
สดชื่น
พี่เอิร์ธสดชื่นนะฮะบอกเลยนะครับว่าช่วงนี้งานเราดีทุกคนนะครับหมายถึงว่าทำงานดีช่องแฝดสยองก็ดีใช่ไหม
ใช่ดีทุกคนอะ
ไม่ไก่จัง
ใช่ดีทุกคน
โอ้ยใกล้ไป
<laughs> ดีทุกคนอะแค่นั้นเนี่ย
ใช่ คืออันนี้ถามหน่อยว่าแฝดสยองเนี่ยเขารับแต่ผู้หญิงหรือไง
ไอ้โบ๊ทตูดอย่างนี้เลย
ได้ข่าวว่าแบบว่าเด็กฝึกงานช่องแฝดสยองนี่น่ารักทุกคนจริงไหม
แฟนสยองเขาแบบคัดจากน้องเขาส่ง port มาก็ทำอะไรได้หลายอย่างแต่ก็ดีใจที่ทำได้ทุกอย่างเลย
ใช่ ส่ง port มาจริงๆใช่ ไม่แค่ส่ง
<laughs>
port มา portfolio
ใช่แบบเรซูเม่แบบเฮ้ยหนูตัดต่อเป็นทำอะไรเป็นก็
เรซูเม่ แล้วหลังจากที่มาทำงานเป็นไหม
เลยรับ เป็น
ก็เดี๋ยววันนี้คือพี่มีแผนการนิดนึงแบบว่าอยาก ก็พี่เนี่ยก็มีแผนการนิดนึงอยากให้เราแบบติดต่อให้หน่อยสักคนนึงมาแบบขับแท็กซี่แต่ไม่ต้องบอกน้องนะ
ได้เดี๋ยววันนี้จัดให้เลยหนึ่งคน
เอาขอแบบแซ่บๆเรียกมาให้คนนึงแต่ไม่ต้องบอกน้อง
คนนี้แซ่บสุด ได้ไม่บอกน้องด้วยเดี๋ยวจะแบบเซอร์ไพรส์เลย
เดี๋ยวเข้ามาปุ๊บไม่มีโอกาสได้เตรียมเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์แม่งในรถเลย
แต่จะบอกว่าน้องคนนี้ชอบพี่มากเลยนะเขาดูช่องพี่ด้วย
ใช่หรอ
ใช่เดี๋ยวผมจัดให้เลยคนนี้
เป็นคนชอบรถหรอ
ชอบรถด้วย
แต่นี้สัมภาษณ์ได้เลยเนาะ
ได้คุยได้
มีแฟนไหม เดี๋ยวถามเอง
อันนี้ ใช่ไปถามเองดีกว่า
เดี๋ยวไปถามเองโอเคทุกคนก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็สั่นกระดิ่งให้กันด้วยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวไอ้ไนท์โทรเลยตอนนี้
ได้
โทรเลยเนี่ยรับแล้วรับแล้ว
โอ้นี่รับแล้วเนี่ยฮัลโหล
โห
อยู่ไหนเนี่ย
อยู่มอ
เดี๋ยวพี่ไปก่อนนะคะน้องสาวเดี๋ยวพี่เรียกแท็กซี่มารับโอเคไหม
แล้วทำไมไม่รอหนูอ่ะ
ไม่ก็พี่เรียกแท็กซี่ไปรับไงแท็กซี่พรีเมียมอะ รับรองติดใจคันนี้แน่นอน ขับขี่ปลอดภัยชัวร์พี่รับประกันเลย
โอเค
หนูด้วย
ก็ได้ส่งโลให้ด้วย
โอเคจ้า
ไปทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราต้องรีบแล้วเดี๋ยวพอมาถึงปุ๊บมึงโทรหากูปุ๊บเดี๋ยวกูขับมารับตรงนี้เลยนะโอเคครับทุกคนไป
โอเค
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้นะฮะให้ไนท์นะฮะน้องชายของเราเนี่ยไปเตรียมกับตากล้องก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวรอแขกรับเชิญของเรามาแล้วเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าแท็กซี่รับสาววันนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับบอกเลยว่าเท่แน่นอนนะฮะ ไนท์โทรมาไนท์โทรมาไนท์โทรมาสวัสดีครับน้องชาย
โห
ว่าไง
เนี่ยน้องรออยู่ตึกเนี่ยน้องทักมาแล้วเนี่ยพี่
ตึกไหนตึกไหน
มาได้เลยตึกฟิล์มครับ
อ๋อตึกฟิล์ม
ตึกฟิล์มพี่
โอเคโอเคเยอะ
เออน้องผมร้อนๆผมหัวสีแดงๆทองๆอ่ะพี่
หัวสีแดงทองทองโอเคโอเคกำลังไปโอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวผมไปหน้าตึกฟิล์มแล้วนะครับบอกเลยนะว่าเท่ระเบิดแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าคำหน้าเด็กฝึกงานช่างแฝดสยองเนี่ยเขาจะน่ารักหรือเปล่าฮ่าฮ่า
ใส่ชุดนักศึกษา
นี่ปะ ใช่ปะวะ เดี๋ยว เรามันเปิดหลังคาเลยละกัน สวัสดีครับ อันนี้ใช่น้องแซนดี้ป่ะครับ
อะไรนะคะ
ใช่น้องแซนดี้ไหมครับ
ใช่
พอดีคุณไนท์เขาเรียกรถมารับเขาปักหมุดตรงเนี้ยครับ
เนี่ยหนูเรียกแท็กซี่ไป
ใช่ครับใช่ครับขึ้นมาได้เลยครับขึ้นมาเลยครับ
You need to be free.
คันนี้จริงเหรอพี่
ใช่ก็คุณนายเขาเรียกแบบว่าเป็นแก๊ปพรีเมียมครับ
แกพรีเมียม
ใช่
พรีเมียมจริง
พอนั่งได้ใช่ไหม
นั่งได้ค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราอันนี้น้องชื่อแซนดี้เนาะ
ใช่
อันนี้เราฝึกงานกาแฟสยองมานานยัง
เดือนที่3
เข้าเดือนที่3แล้วเหรอ
ใช่
ไม่ค่อยได้เห็นเลยเนาะเออก็เห็นกันบ้างคืออันนี้เรามาฝึกหน้าที่อะไรครับเนี่ย
เป็น content creative ค่ะ
อ๋อคนเล่นครีเอทีฟอันนี้ก็พี่อันนี้เคยเห็นหน้าพี่ปะเนี่ย
เคย
เคยใช่ไหมเห็นแล้วทำไมตอนแรกทำหน้าตกใจ
ตอนแรกหนูมองไม่ชัดหนูไม่คิดว่าเป็นพี่
อ๋อเหรอ งั้นเดี๋ยวแบบว่าอันนี้ขออนุญาตขับไปคุยไปด้วยได้ไหมเนี่ย
ได้
โอเคอันนี้เราไปทำหน้าที่อะไรของช่องแฝดสยองเนี่ย
หนูว่าฝึก content creative แต่ว่าก็ได้ทำทุกหน้าที่แหละ
รู้หน้าที่เลยเหรอ
ใช่แบบว่าห
อาทิเช่น
น้าที่ทะเลาะกับหัวหน้าอะไรอย่างงี้
แล้วในส่วนของงานเลยเนี่ยเราทำไหม
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
ฝึกงานกับแฝดสยองเป็นไงครับแบบว่าความสบายอะไรเต็ม10ให้กี่คะแนน
สบายเต็ม10ให้100
แล้วอันนี้คือปกติเราเรียนอยู่มอกรุงเทพปีอะไรครับเนี่ย
ปี4ค่ะ
อ๋อปี4แล้วเหรอพี่นึกว่าอยู่ปีหนึ่งหน้าเด็กไงพี่บอกเอ้ยเด็กไอ้แฝดสยองมันรับเด็กปีหนึ่งฝึกเลยเหรออย่างเงี้ยตอนแรก
ใช่ ก็เกินแล้วพี่พิซซ่าทำช่องเกี่ยวกับอะไรคะ
พี่ก็ทำช่องประมาณนี้แหละทำแท็คซี่ส่งสาวแล้วก็แบบว่ารีวิวรถยนต์รถ sport car รถซุปเปอร์คาร์อะไรอย่างเงี้ยปกติเราชอบไหมเราสายรถไหม
ชอบรถชอบรถ
อ๋อเหรอเราชอบรถเหรอเราชอบเป็นแนวไหน
JDM
อ๋อชอบ JDM
ใช่
JDM เราชอบอะไรบ้าง
ก็ R35 Supra R34 อะไรอย่างเงี้ย
แล้ว i7 นี่ชอบไหม
ชอบชอบแต่ว่าขอเป็นเครื่องโรตารี่นะ
เห็นไหมล่ะ ถูกต้องอันนี้แสดงว่ารู้จริงแล้วแบบว่ารถในใจเราเลยอ่ะแบบว่าเลือกได้คันหนึ่งเราอยากได้คันไหน
ถ้าอยากได้เลยก็ R35
R35 อุ้ยแสดงว่าเป็นคนชอบรถจริงๆกันเนี่ยแล้ว
มันเท่อะ
อ๋อไม่น่าหรอทำไมเคยเห็นช่องพี่ก็เป็นคนชอบรถนี่เอง
แต่ว่าเห็นผ่านๆนะ
เราได้กดไลค์กดติดตามไหม
กดไลค์กดติดตาม
ดีมากโอเคแล้วเมื่อกี้เห็นบอกว่าชอบ R35 ใช่ไหมถ้าเลือกได้คันชอบ R35 เรารู้สเปคไหม
รู้
แล้วเครื่องกี่ลิตรขอถามหน่อยเช็คความรู้หน่อย
เครื่อง 3.8 ลิตร
ถูกกี่แรงม้าถามก่อนว่าปีไหนที่เราชอบ
2024 จ้า
ตัว T-Spec ใช่ไหม
ใช่
T-Spec กี่ม้า
555 ม้า
นั่นแน่ถูกต้องเครื่องเทอร์โบหรือ NA
เทอร์โบ
ถูก แล้ว0 ถึง 100กี่วิ
3.5 วิ top speed 315
อุ้ยอันนี้เรา
ชั่วโมงต่อกิโลเมตร
ไม่อันนี้ถูกไม่ถูกกันทุกคนก็ไป search เอาเองนะผมอันนี้ผมก็ไม่ได้แม่นขนาดนั้นนะอันนี้ข้อมูลจริงไหมเนี่ย
ข้อมูลจริงหนู search หามาเพราะหนูชอบไงหนูอยากได้ถ้ามีโอกาสถ้าแบบโตไปแล้วรวยก็จะซื้อ
โอ้ย
ถ้าเกิด
แล้วปกตินี่เราขับรถอะไรอยู่
ขับรถเบนซ์
ที่เราใช้มามอเนี่ยนะ
ใช่ เบนซ์แฟน
เบน อันนี้คือมีแฟนเหรอ
มี
โอ้ย
มีบ้าง
ฮะ มีบ้างคืออะไรอ่ะนี่ผมไม่เกี่ยวนะครับผมไม่เกี่ยวนะ
มี มีค่ะม
อ๋อมีแฟนหล่อไหม
ี หล่อส
อยากเห็นินะเปิดหน่อยดิ
เปิดให้ดูเหรอ
เปิดให้ดูเลย
รถเบนซ์กับนาฬิกากุชชี่
อุ้ย ดูสิทุกคน
ฉันก็รักของฉัน
เดี๋ยวคนผู้หญิงมาเห็นแล้วเขาแบบว่า
เออ
หวั่นไหวแล้วมาจีบทำไงเนี่ย
เดี๋ยวโดนแย่งทำไงวะ
เดี๋ยวโดนซันนี่ตบนะอุ้ยอันนี้คือเราชอบจริงเนาะแล้วถ้ามีโอกาสที่แบบว่าพี่เอา R35 มาเนี่ย
ไป ขึ้น นั่งเลยขึ้นเลย
อันนี้เรากำลังจะไปฝึกงานใช่ไหมอันนี้ผมก็รับอยู่นะทุกคนใครที่จะฝึกงานนะฮะมาสมัครกันได้นะครับแต่ตอนนี้น่าจะรับหลังเมษานะฮะ ดีเพราะว่าได้เรียนรู้งานได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆเนาะชอบอะไรในการฝึกงานกับแฝดสยอง
ชอบสนุกดี
พี่ๆนี่น่ารักไหม
น่ารักน่ารัก
แล้วพี่บาสเป็นไงพี่บาส
พี่บาสโหดีพี่บาสนิสัยดีหรอ
แล้วพี่โบ๊ทล่ะ
พี่บอยก็ดีดีดี <laughs> ก็ดีไง
ก็ดีก็พี่ไม่ได้พูดอะไรเนี่ย
เออพี่พิซซ่าแล้วหนูอยากรู้ว่าเวลาพี่แบบไปถ่ายคลิปกับผู้หญิงอะพี่แบบว่ามีแบบคิดจริงอะไรอย่างงี้บ้างไหม
คิดซีมีใจ มีใจอ่ะ ขอถามก่อนว่าจากมุมมองจากที่มองมาพี่ทำช่องแบบนี้คิดว่าพี่เป็นคนยังไง
มุมมองเหรอเอานี้เอาความจริงเลยปะ
เอาความจริง
เรารู้จักกันใช่ไหม
เรารู้จักกันเอาก็เราเจอกันบ้างแต่ว่าเอาแบบไม่เคยรู้จักเลยอ่ะเรามองมา
ถ้าแบบตอนที่ไม่เคยรู้จักเลยก็คือนาบอ แล้วก็ดูแบบอะไรก็ไม่รู้อ่ะคือเป็นหนูก็คงไม่มองอ่ะ <laughs> ไม่คือดูแอคดูแอคดูแอคแอคอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อ๋อดูแอค
ไปเรื่อยอ่ะ
แล้วหลังจากที่รู้จักมาเป็นไง
แต่ก็ไปเรื่อยจริงแต่ว่าไม่ได้เป็นอย่างที่เห็นก็คือแบบว่า
เรื่องผู้หญิงเป็นไงการันตีหน่อยที่เขาว่าพี่หน้าหม้ออย่างเงี้ย
โอ้ไม่จริงเลย
ใช่ไหมแค่จับตัวยังไม่เคยเลย
ใช่ จริงเอาพี่พิซซ่าไม่เคยคือตอนแรกหนูคิดว่าพี่พิซซ่าแบบเป็นคนอย่างนั้นใช่ไหมแต่พอมารู้จักอ่ะหนูก็คิดว่าเอ๊ะพี่พิซซ่าชอบผู้หญิงเหรอเนี่ย
คืออะไรอ่ะ
แบบว่าพี่พิซซ่าแบบจริตพี่อะคือแบบสงสัยอยู่กับผู้หญิงเยอะมั้ง
โอ้พี่เรียนนิเทศอ่ะ
เออพี่แบบว่าไม่เหมือนที่คิดเอาไว้เลยอ่ะ นั่นแหละอย่ามองคนที่ภายนอกค่ะ ขับเร็วจังล่ะ
ก็ประมาณนี้ <coughs> ก็เอาง่ายๆก็เป็นคนน่ารักคนหนึ่งอะเนาะโอเคก็เดี๋ยวตอนนี้
ก็พี่พิซซ่าก็น่ารักแต่ว่าพี่พิซซ่าจะแบบเกินความคาดหมายเหรอเหนือความคาดหมาย
ก็เดี๋ยวขอเดินทางไป ถึงบ้านแฝดสยองก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวเราพาไปซิกไซช่วยดีบ้านกันนี่นี่ครับเอาแจก warp ก่อนเร็วแจก warp ก่อน
TikTok นะคะ it sandy ตัว y 10ตัวค่ะ
อีแซนดี้
it
อ๋ออิดแซนดี้
ใช่จ้า
report กันได้แล้วครับ
อุ้ย กดแชร์สี่ repost น่ะ
Repost อันนี้พี่อยากรู้เพิ่มเติมสเปคของเราแบบชอบคนแบบไหน
ชอบคนสูง คิ้วเข้ม
สูงนี่คือสูงเท่าไหร่
สูงกว่าหนู
เราสูงเท่าไหร่นะ
165จ้า
เรา15วุ้ยแต่ดูขายาวนะขายาวไป8 โลแล้วอะ
ใส่ยาวแบบดูน้ำหนักหรือเปล่า
ถ้าคนสูงก็สูง170นี่ได้ไหม
ไม่ได้
น้องสูงอีกเหรอ
ต้องคือแบบ 180อ่ะ
175 โอเคก็พูดไปถึงว่าชอบคนสูงก็พูดแล้ว
ก็ชอบคนสูงไงก็บอกอยู่
อ๋อแล้วนิสัยอะไรนิสัย
ใส่อ๋อหยิงหยิง
หญิงทำไมถึงชอบคนหญิงเข้าถึงยากเงี้ยเหรอ
มาดูแบบเข้าถึงยากอะไรเงี้ย
โอ้
ชอบคน bad bad อะ
<coughs> bad bad
แค่แบบทรงดู
ทรง bad
ทรง bad
ทรง bad เหมือนพี่แต่ว่านิสัยน่ารักเหมือนพี่
เออ ไม่รู้ไม่เอาไม่เอาพี่อะไรเนี่ย
น้องเคยเล่นในนี่ไหม Green Flag Red Flag
เคยเล่น
มาถาม Green Flag Red Flag กันนิดนึงดีกว่าถ้าสมมติคนที่มาจีบเราเนี่ยเป็นคนที่ bad boy ทั้งหน้าตาการกระทำแล้วก็นิสัย
เลด
red ใช่ไหมคือเราอยากได้แค่ look
แค่ลุกใช่
ดู bad แล้วถ้าผู้ชายคนนั้นที่มาจีบเราเนี่ยเป็นคนที่ดูแลตัวเองแต่งหน้านานกว่าเราอะเวลาจะออกไปไหนอะ
เลด เลด
<laughs> ปกติเราแต่งหน้านานไหม
ไม่นานนะ
แต่ถ้าผู้ชายแบบแป๊บนึงทาคอนซีลเลอร์ก่อนเฉดให้หน่อย
แต่งหน้าไม่นาน
shading ตรงนี้อะไรเงี้ยอันนี้ก็คือไม่เอาใช่ไหมไม่ชอบผู้ชายดูแลตัวเองเหรอ
เออไม่ หนูชอบ หนูชอบผู้ชายดิบ
อ๋อดิบๆแบบตื่นมาไปเลย
ๆใช่เล่นกีฬาอะไรอย่างเงี้ยแมนแมนลุยลุย
กันแดดไม่ต้อง อ๋อเล่นกีฬาบอลแบบตัวเหม็นๆนี่เนาะ
อืม
เราชอบ feel นี้เฮ้ยมันมีงานวิจัยนะเหงื่อมันมีฟีโรโมนทำให้แบบว่าเพศตรงข้ามแบบว่าจะแบบชอบได้อะไรเงี้ยเหมือนเราได้กลิ่นเด็กอย่างเงี้ยเด็กแรกเกิดเนี้ยมันจะเป็นกลิ่นที่แบบว่าอันเนี้ย
แต่ว่าโตแล้วมันไม่ได้เหมือนกลิ่นเด็กป้ามันก็จะมีเขียวๆอะ
ทาโรออนหน่อย
<laughs> ไม่
ทาโรออนหน่อย
คือบางคนก็มีกลิ่นบางคนก็ไม่มีกลิ่น
เอาเราจะยาวไปแล้วเดี๋ยวเราไปเจอบ้านแฝดสยองกันดีกว่าโอเคทุกคนนี้สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยเดี๋ยวตอนแรกว่าจะไปถ่ายในบ้านเนี่ยก็ต้องขอไปด้วยว่าเหมือนเขาจะประชุมงานเป็นจริงเป็นจังไงตอนเราไม่อยู่อ่ะ
ใช่ ไม่เขาทำงานอยู่
ก็เลยแบบเดี๋ยวปิดคลิปไปตรงนี้แล้วกันไว้เอาไว้ว่าถ้าชอบนะฮะคลิปหน้าเวลาไปท่องไปเที่ยวกันพี่ถ่ายคลิปแกล้งได้ไหมเนี่ยแต่แกล้งคนอื่นนะไม่ได้แกล้งแซนดี้
ได้เดี๋ยวหนูช่วย
เอาแบบว่าเต็มที่นะ
ได้
เดี๋ยวรอดูแล้วกัน
ถ้าโดนก็โดนด้วยกัน
เดี๋ยวด้วยกันวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันด้วยวันนี้แท็ taxi ก็มาส่งถึงที่เลยนะแล้วเจอกันใหม่นะครับ